รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
นี่คือหมูสะเต๊ะคุณอ้อที่โด่งดังมากๆนะครับของถนนคนเดินตรอกโรงยาเลย อย่างวันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณสักกี่ไม้ครับพี่อ้อ
ประมาณเจ็ดแปดพันไม้
เจ็ดแปดพันไม้ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโจอี้นะครับและนี่ก็คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางเย้สัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อย่างเช่นที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับด้านหลังก็คือแม่น้ำสแกกรังแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของผู้คนในจังหวัดอุทัยธานีวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวชมวิถีชีวิตชาวแพสแกกรังซึ่งถือว่าเป็นชาวแพที่สุดท้ายในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะล่องเรือตามแม่น้ำสแกกรังแห่งนี้ได้ชมวิถีชีวิตนะครับแล้วก็จะพาไปกินปลาย่างรมควันร้านป้าแต๋วนะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะพาทุกคนไปกินอาหารร้านชื่อดังของจังหวัดอุทัยธานีนั่นก็คือร้านป้าสำราญนะครับเราจะได้ลองชิมปลาแรดซึ่งเป็นของดีของเด่นจังหวัดอุทัยธานีอย่างเสื้อที่ผมใส่อยู่ในขณะนี้เลยนี่ก็คือเสื้อปลาแรดนั่นเองครับซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงของดีจังหวัดอุทัยนะครับและปิดท้ายจะกลับเข้ามาในตัวเมืองมาเดินถนนสายวัฒนธรรมที่นี่ก็คือถนนคนเดินตรอกโรงยาเดี๋ยวไปเจอพี่ยุทธเจ้าของเรือจะได้แนะนำให้เรารู้จักกันครับไปกันเลย ผมได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นชาวแพที่สุดท้ายในประเทศไทยแล้วล่ะครับ
ถือว่าหลงเหลือแห่งเดียวในประเทศไทย
อืม
เพราะชาวแพเนี่ยก็ปัจจุบันนี้มีอาชีพ มีหลากหลายมีทั้งรับจ้างเลี้ยงปลาหาปลาทำประมง
ในแม่น้ำสแกกรังมีปลาอะไรบ้างครับพี่ยุทธ
ปลาที่ตอนนี้ซึ่งได้รับความนิยมและก็รสชาติอร่อยคือปลาแรด
ปลาแรดก็คือเสื้อที่ผมใส่แหละ
นี่แหละที่น้องใส่ยังแปลกใจน้องได้เสื้อนี้จากใดมา
นี่ นี่ของดีอุทัยธานีหลายคนเห็นแล้วอยากได้เลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ทีนี้วันนี้เราจะไปทำอะไรเที่ยวที่ไหนบ้างครับพี่ยุทธ
เดี๋ยวจะพาน้องนะฮะน้องโจอี้ไปดูวิถีเรือนแพสแกกังไปดูหมู่เรือนแพ
หมู่เรือนแพ
ใช่ ศิลปินท่านหนึ่งท่านให้เขียนบทกลอนไว้ว่า ชาวแพผูกแพตั้งแค่ล้าน เรือนชานร้อมกระชังขังปลาขาย ปลูกไผ่เลี้ยงผักปักเสาราย สองชายฝั่งน้ำสแกกรัง เทือกทิวลิ่วแลสแกกรัง รุ่มรั้งวังเวียนชีวาช่ำล่องเมืองอุทัยธานีธรรม รุ่มน้ำสแกกรัง เป็นนิจการจากอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ในเขียนแผ่นดิน
นี่คุณผู้ชม ที่พี่ยุทธบอกเนี่ยแหละคือต้นเตยหอม ที่อยู่ในแม่น้ำนะครับอันนี้ก็เป็นชาวบ้านเนี่ยเขาปลูกไว้พี่ยุทธบอกว่าในเนี้ย ปลาแรดเขาไม่ได้กินนะแต่ว่าตัวเมียเขาจะไปไข่ไว้ในล่างฝอยข้างล่างใช่มันเลยแบบเกิดความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ทำให้ปลาแรดที่เนี่ยอร่อยกว่าที่อื่นๆ โอ้โหนี่คุณผู้ชม เป็นเรือนไทยที่อยู่ในน้ำ หลังนี้ร้อยกว่าปีแล้วพี่ยุทธบอก อย่างไซส์อย่างเงี้ยเราขายกันยังไงครับป้าแต๋ว
ก็ขายโลสองพันกว่าบาทแต่
ฮะโลสองพันกว่าบาท
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
และนี่ก็คือร้านปลาย่างรมควันร้านป้าแต๋ว เห็นบอกว่าไอ้กรรมวิธีการลมควันเนี่ยสืบทอดกันมาหลากหลายสิบปีแล้วกี่สิบปีแล้วครับป้าแต๋ว
สร้อย ใช่ๆ โอ้โฮ ตั้งแต่ฉันยังไม่เกิดเลย
ตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยคือตั้งแต่บรรพบุรุษเลย
จ้ะ ๆ
มันคือมันเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเหรอครับป้าแต๋ว
ใช่ๆ
นี่เรนบอกว่าป้าแต๋วเองก็มีกระชังเลี้ยงของตัวเองด้วยอย่างที่ป้าแต๋วเลี้ยงนี่มีปลาชนิดอะไรบ้างครับ
จ้ะมี มีปลาแรดกับปลาสวายเทโพแค่นั้น
อืม นี่ครับ เรากำลังให้อาหารปลาล่อให้มันขึ้นมานะป้าแต๋วนะป้าแต๋วในนี้มีปลาอะไรบ้างครับผม
จ้ะ มีปลาแรดและลูกปลาตะเพียนทอง
อ๋ออันนี้ก็คือปลาที่ป้าก็เอามาลมควันเหมือนกัน
อืม ไม่ได้ มันเข้ามาเองเนี่ย ไอ้ปลา ปลากระตะเพียนทองเนี่ย
หมายถึงว่ามันว่ายเข้ามาเอง
อืม แล้วมันมาโตในนี้มันออกไม่ได้
นี่โอ้ยตัวใหญ่โอ้ยนี่เห็นไอ้ตัวใหญ่มากเลยแค่อันนี้แค่ตัวใหญ่ตัวเบลเลอร์เลยนั่นนั่นนั่นสวายอ่ะโอ้โหหอมมากๆเลยครับป้าแต๋วกลิ่นมันแบบอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าปลาลมควันของจริง่
หอมมาก ๆเลยจ้ะ ใช อา ด
นี่
ดมดูสิ หอมไหม?
นี่อันนี้คือปลาอะไรบ้างครับป้าแต๋ว
ปลาสร้อย อันนั้นปลาสร้อยอันนี้เนื้ออ่อน
อืม นี่แหละคุณผู้ชมที่เขาเรียกว่ากลิ่นรมควันที่มันหอมอันนี้คือการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง
นี่ ๆ ใช่ปลารมควัน
ทำให้ปลามันเก็บไว้ได้นาน
ใช่
อย่างปลาชนิดนี้เขาเรียกว่าปลาอะไร
เนื้ออ่อน เนื้ออ่อน
ปลาเนี่ยอ่อนอันนี้เป็นแบบไซส์เล็ก
ใช่ใช่เลย
อย่างไซส์อย่างเงี้ยเราขายกันยังไงครับป้าแต๋ว
ก็ขายโล สองพัน กว่าบาท
ฮะโลสองพันกว่าบาทอืมป้าแต๋วอร่อยมากเลยอ่ะ
เหรอ?
มันหอมมากเลยน้ำพริกแมงดาหอมมาก
<chuckles> อืม
อืม
แต่คนทำเนี่ยกินไม่เป็น <laughs> ทำเป็น
แต่ทำเป็น แต่กินไม่เป็น
ไม่เป็น
อร่อยมากอือหือทุกคนครับแม่น้ำสแกกรังเนี่ยเดิมทีเนี่ยแม่น้ำสายนี้จะมีต้นสแกขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อว่าแม่น้ำสแกกรังซึ่งกรังเป็นภาษาถิ่นแปลว่ามีขึ้นเยอะจำนวนมากหรือว่ามีชุกชุมนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้มีให้เห็นแล้วพี่โยก็เล่าว่าประธานชุมชนเนี่ยเขาก็เอาต้นสแกมาปลูกเพื่อให้ได้เห็นว่านี่แหละคือชื่อที่มาที่ไปของแม่น้ำสแกกรัง
สำหรับแพทางซ้ายมือนี่นะครับ
ครับผม
เป็นแพของวัดมีชื่อว่าแพบดน้ำซึ่งแพหลังนี้นะครับรัชกาลที่ห้าท่านเสด็จมาและหลวงปู่จันทร์ท่านเป็นอดีตเจ้าวัดนี้นะมีหลักฐานการเสด็จมาดูที่หน้าบันสำเร็จเห็นว่ามีป้ายมงคลสีแดง
ครับผม
ภายในป้ายมงคลสีแดงนั้นหลวงปู่จันทร์ได้เขียนถึงรัชกาลที่ห้าเป็นภาษาบาลีว่า สุอคเต มหาราชา รอสหนึ่งสองศูนย์แปลว่ามหาราชพระองค์เสด็จมาดี ตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเราก็ล่องเรือชมวิถีชีวิตชาวแพสแกกรังนะครับได้ฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปของแม่น้ำสายนี้นะครับได้ไปลองลิ้มรสชาตินะครับปลาย่างรมควันของป้าแต๋วแล้วก็กลับมาถึงฝั่งวันนี้ขอบคุณพี่ยุทธมากๆเลยครับ แต่คุณผู้ชมครับความสนุกยังไม่จบเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลิ้มรสชาติอาหารของอุทัยธานีที่ร้านป้าสำราญกันสั่งอาหารเรียบร้อยโทรสั่งไว้แล้วเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเมนูที่ผมสั่งมีอะไรบ้างไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่พร
สวัสดีค่ะ
นี่ครับพี่พรก็คือเป็นลูกของคุณป้าสำราญเจ้าของร้านนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ตั้งอยู่ที่เกาะเทโพของเรานะครับนี่อาหารน่ากินมากๆเลย
ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ที่ผมสั่งมานี่ถือว่าถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะเป็น signature ของที่ร้านใช่ค่ะ
อันนี้คือของขึ้นชื่อเลย เนี่ยทุกคน ดูเนื้อปลา
ใช่ค่ะ
คือแน่นแล้วดูหนังมันจะดูเด้งๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแกงป่าอื้อ
อร่อยด้วยแล้วก็อันนี้ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม อันนี้ทอดมันปลายี่สก
ครับผม โอ้โห
อันนี้ผัดถั่วสูตรผู้ว่า
ผัดถั่วสูตรผู้ว่าเป็นยังไงครับ
อันนี้มี story เรื่องเล่าคือท่านผู้ว่าสุวัฒน์
ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่ปี สองห้าสี่ห้า ท่านมาสอนสูตรแม่ไม่ใช้น้ำมันค่ะ
อืม
เป็นเมนูสุขภาพ
ฮะ
และใช้ถั่วในเกาะ ถั่วที่ไม่ฉีดยาเขาเรียกถั่วหาง
อืมอร่อยมาก น้ำแกงป่าคือแบบถึงเครื่องได้กลิ่นพวกแบบ กระชายอ่ะแล้วก็พวกแบบพริกไทยดำแบบเม็ดอ่ะมันหอมขึ้นมาเลย โอ้โห ถึงเครื่องอร่อย ราดลงไปอย่างนี้นี่ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด มันละลายเลยมันเคี้ยวได้ทั้งกระดูกแล้วมันกรอบ เจอน้ำจิ้ม เปรี้ยวนำเผ็ดตามอร่อยมาก มาถึงอุทัย ต้องกินปลาแรดนี่ครับเป็นปลาแรดทอดสมุนไพร น้ำราดเขาอะ เปรี้ยวหวานถึงเครื่องสมุนไพรหอมมากเลยเจอปลาทอดเนี่ยโอ้โห อืมอร่อย แล้วนี่ก็คือ ทอดมันปลายี่สกนะครับ เนื้อเหนียวเด้ง สู้ฟัน เครื่องแกงเขาอะไม่เผ็ดเกินไปกำลังดีกินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วแบบทุกเมนูที่วางตรงหน้าเนี่ย พอกินด้วยกันแล้วมันเข้ากันเหนือสิ่งอื่นใดคือราคาที่จับต้องได้ และข้างหลังเรา วิวแม่น้ำเจ้าพระยานี่คือ ร้านป้าสำราญอุทัยธานีนะครับ นี่คือหมูสะเต๊ะคุณอ้อที่โด่งดังมากๆนะครับของถนนคนเดินตรอกโรงยาเลยอย่างวันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณสักกี่ไม้ครับพี่อ้อ
ประมาณ เจ็ดแปดพัน ไม้
สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ไทยทิปมะม่วงจุยซี่สูตรพริกเกลือยูสุหาซื้อได้แล้ววันนี้ทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ผมพาทุกคนนะครับกลับเข้ามาอยู่ในใจกลางเมืองของจังหวัดอุทัยธานีที่นี่คือถนนคนเดินตรอกโรงยานะครับ แต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับรัฐบาลได้มีการประกาศให้ฝิ่นเป็นยาเสพติดผิดกฎหมายนะครับทำให้ตรอกเส้นนี้ก็ซบเซาไปตามกาลเวลาครับเศรษฐกิจก็เริ่มเงียบเหงาไปหลากหลายภาคส่วนในจังหวัดก็อยากจะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งก็เลยได้ทำเป็นถนนคนเดินเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศด้านในว่าจะมีของกินของฝากอะไรน่าสนใจกันบ้างตามมาเลยครับ นี่ตอนนี้เราเดินมาถึงท้ายตลาดแล้วนะครับเจอกับพี่อ้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือหมูสะเต๊ะคุณอ้อที่โด่งดังมากๆนะครับของถนนคนเดินตรอกโรงยาเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ผมเห็นชุดนี้จัดเยอะมากแสดงว่าเวลาคนมาซื้อเนี่ยเราต้องไวนะพี่อ้อ
ใช่ ๆต้องไว้
อย่างวันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณสักกี่ไม้ครับพี่อ้อ
ประมาณ เจ็ดแปดพัน ไม้
เจ็ดแปดพันไม้ นี่โหน่ากินมากๆเลยอ่ะ คือ ทั้งหมูสะเต๊ะทั้งน้ำอาจาด
ค่ะหน้าเตา
แล้วเขา ราดน้ำสะเต๊ะเนี่ยโอ้โหฉ่ำมากๆ เนื้อนุ่มมากๆอืม เราก็จะตัดด้วย อาจารย์หวานๆเปรี้ยวๆอย่างนี้ เฮ้ย ปลาย่างลมควันไหมเนี่ย แน่ๆเลยอย่าบอกนะว่านี่ร้านลูกสาวป้าแต๋วมาขาย ไม่ใช่ครับแม่ หนูเป็นคนธรรมดาครับ ผมตัวปลอมครับ <laughs> ขนมเปี๊ยะปลาแรด ครับขนมเปี๊ยะใส่ปลาแรด ปลาแรดใส่เลยไหมขนมเปี๊ยะ ป่ะ แม่ขายอะไรครับ
แม่ขายอะโวคาโดค่ะ
แล้ว ทำไมพี่ต้องเขย่าด้วยครับ
เขย่าเลือกความแก่
แล้ววิธีการเลือกอะโวคาโดคือการเขย่าเหรอครับ
ถ้ามันแบบเสียง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อแปลว่ามันมีรู
มันจะแก่แล้วมันจะพอน
อ่า ชื่อพี่เลยไหมเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
มาดามแอม
สวย ๆ แบบเนี้ยต้องพี่เลย
แอมนะครับพี่
ใช่ ชื่อ
มาดามแอมนะครับนี่น้ำอะโวคาโดมองด้วยตาแล้วเนี่ยยังเป็น เป็นตัวเคี้ยวๆได้อยู่เลย
ใช่ เพราะว่าเราใส่เนื้อไปด้วยจะได้เป็น texture ในการทาน
อือ
เป็นไงคะ?
อร่อย อีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรจะพลาดเลยก็คือวัชรีข้าวเกรียบปากหม้อสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ วัชรีค่ะ
พี่ชื่อวัชรีเลยก็คือเจ้าของร้านเลยโอ้โหมีอะไรบ้างครับทีเด็ดของที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าถ้าถ้าเป็น signature เลยก็จะเป็นไส้ถั่วไชโป๊กวน อันนี้จะทานกับผักไม่ราดน้ำจิ้มนะคะ
โอ้
แต่ว่าถ้าเป็นไส้ผักจะมีทั้งหมดห้าไส้
อืม ข้าวเกรียบปากหม้อ แบบ signature ก็คือ แบบต้นตำรับแบบเอกลักษณ์ที่ใครมาก็ต้องสั่ง ดูก็รู้ว่ามันเหนียวนุ่มเราก็กินนี้เลย ร้อน การันตีความสด อืม พริกหน่อยพริกพริกไม่พริก อืม ก็ยังร้อนอยู่แต่อร่อย ตอนนี้ผมอยู่กับเฮียนกเขานะครับเป็นรองประธานถนนคนเดินตรอกโรงยาสวัสดีครับเฮียเขาบอกว่าถ้าอยากรู้จักถนนสายนี้ให้มากขึ้นมาพูดคุยกับเฮียดีกว่า
สวัสดีครับ ได้ครับ
ได้ยินมาว่าต้องเป็นคนในพื้นที่เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์มาขายในที่นี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คนในพื้นที่เนี่ยเรายึดบัตรประชาชนเป็นหลัก
คือดูจากบัตรประชาชนของเขาเลย
ใช่ใช่ใช่เออหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์อันนี้ก็จะเป็นการแบบช่วยเหลือกันเองโดยที่ว่าล็อกเนี่ยเป็นของคนอุทัยทั้งจังหวัดไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง
โอ้ ครับ
เราก็พยายามบอกบอกกับชาวบ้านบอกกับพ่อค้าแม่ค้าว่าเราพยายามเป็นตัวเองมากที่สุด เพราะว่าสิ่งที่เขามาเที่ยวเราจะไม่ปรุงแต่งนะให้เขามาเที่ยวในสิ่งที่เราเป็น
อืม อืม
แต่เราอย่าไปเป็นเพื่อให้เขามาเที่ยวเพราะอันนั้นมันไม่ยั่งยืน
อืม สวัสดีครับมัคคุเทศก์น้อยชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ เอ่อชื่อมีนค่ะ
ครับ
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่นี่เป็นมายังไงครับแล้วเราจะได้เห็นอะไรบ้างถ้ามาเดินตรงนี้ครับ
เออ เออตรงนี้นะคะเป็นโรงยาฝิ่นจำลองค่ะ ก็คือเราเนี่ยจำลองมาจากสถานที่จริงค่ะ
อืม
ซึ่งเดิมทีเนี่ยสถานที่จริงจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดแห่งนี้ค่ะ
โอ้
ใช่ แต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันนะสถานที่จริงเนี่ยเขาโดนยกเลิกไปตามกฎหมายตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสอง
อืม
แล้วค่ะเราก็เลยมาจำลองตรงนี้ขึ้น
ครับ แล้วก็มีมุมต่างๆเห็นบอกว่าบางคนก็มาเดินเล่นถ่ายรูปกันก็ทำได้
ใช่
ข้างในมีอะไรบ้างครับข้างใน
เป็นห้องครัวจำลองค่ะ
อ๋อว่าคนสมัยก่อนเป็นยังไงอยู่กินยังไงเงี้ยครับไปดูห่น่อยป่าพาไปดูหน่อย
ใช ค่ะได้ค่ะ
อย่างตรงบริเวณนี้ที่เรามายืนคุยกันนะครับก็สามารถเข้ามาชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่มีไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ตรงนี้นะคะเป็นโรงยาฝิ่นจำลองค่ะ เราจะเปิดทุกวันเสาร์นะคะ พร้อมตลาดค่ะ เวลาสี่โมงครึ่งถึงสองทุ่มค่ะ ก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อ่ามีบรรยายให้ฟังด้วยถ้าใครสนใจที่จะอ่าจะรับฟังประวัติความเป็นมานั่นเองค่ะใช่แล้ว
อ๋อ ที่นี่ดึกๆนี่ไม่ไม่มีอะไรนะ
อ่าไม่
เนาะ อ๋อไม่มีผมถามเฉยๆขอบคุณครับ
<laughs> ไม่เลยค่ะ
จบลงแล้วนะครับคุณผู้ชมที่วันนี้ผมโจวี่และรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางพาทุกคนมาเที่ยวเมืองพระชนกจักรีอย่างที่เห็นเลยครับว่าอุทัยธานีมีดีกว่าที่ใครหลายคนคิดคนก็น่ารักบ้านเมืองก็โอ้โหมีเสน่ห์เต็มไปหมดเริ่มต้นตอนเช้าผมพาทุกคนนะครับไปล่องเรือชมวิถีชีวิตชาวแพสแกกรังซึ่งถือว่าเป็นชาวแพที่สุดท้ายในประเทศไทยนะครับได้ฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์จากพี่ยุทธคนขับเรือของเราพาเราไปกินปลาย่างรมควันร้านป้าแต๋วแล้วก็ซื้อกลับมาเป็นของฝากนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับผมพาทุกคนไปที่เกาะเทโพ กินอาหารริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอาหารเนี่ยอร่อยทุกเมนูเลย นั่นก็คือครัวป้าสำราญนะครับ ราคาดีมากๆ บรรยากาศดีมากๆ ปิดท้ายอย่างที่ทุกคนเห็นด้านหลังของเราเลยครับ ถนนคนเดินตรอกลงยาที่จะมีเฉพาะวันเสาร์เวลา สี่โมงไปจนถึง สองทุ่มมาเที่ยวกันเยอะๆอุทัยธานีประเทศไทยของเรานะครับ อย่าลืมติดตามช่องทาง Facebook Fanpage Rainbow Media ขึ้นมาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาด ทุกสถานที่ที่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางและผมโจอี้ตั้งใจนำมาฝากทุกคนเพราะเที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ส่งท้ายทุกคนด้วยบรรยากาศสุดคึกคักของถนนคนเดินตรอกลงยาจังหวัดอุทัยธานีแห่งนี้ครับ
ขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ไร่สุขพ่วงมันเป็นความหมายที่ก็ก็มีความหมายดีอ่าคำว่าโอเคทุกคนก็อยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์อ่ะ ทุกคนก็อยากจะมีความสุขในชีวิตอ่ะนะครับความสุขมันก็เป็นอะไรที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วนะครับส่วนคำว่าพ่วงเนี่ยก็มีความหมายว่า together
พอเรามาทำโรงแรมเนี่ยเราก็ถ้าเราทำเรื่องอาหารน่ะเราอยากจะทำอาหารเหมือนเราแบบทำให้แขกมาทานที่บ้านเราอ่ะมีเพื่อนๆมาทานอะไรอย่างเงี้ย
Amarin Tiwi.